ช้อนนิดหน่อยคนเข้าไป ต้องนิดหน่อยนะ กะละมังนะฮะ ถ้าไม่หมุนกะละมังมัน
ไม่มีญาติโยมมาถวายกับข้าวแล้วต้องไป
มื้อนี่ต้องทำงานหนักนะครับแลกทานข้าว นะเราก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับอย่าใส่เยอะนะ ลำขนาดบ้านผมเหมาะแต่เหมาะว่าอะไรบ้างนะครับอยู่ในจานนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคขิงนะครับขิงหอมขาวนะครับทอดกรอบ ลำจะลำว่าเหมาะ สวัสดีครับวันนี้ผมเชฟหนึ่งสุขก่อนแก่นะครับจะมาทำลาบคั่วหมูนะครับวันนี้ เมนูนี้ผม คั่วเองหมดนะครับ เครื่องแกงผมทำเองหมด เดี๋ยวมาดูกันฮะ มันจะได้ดูแบบ
อันนี้คือส่วนผสมใช่ไหมครับ
ครับผมส่วนผสมครับ จะมีเครื่องในนะฮะ นี่ของลำบ้านเฮานะครับก็มีไส้นะครับ ไส้หมูอันนี้ผมต้มไว้แล้วนะฮะ ใส่พอประมาณนะฮะ ของกินลำต้อง ทำเองนะครับ นี่ใส่ไปนักๆเลยนะครับให้มันเมาะๆไปเลยนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็พริกลาบนะครับพริกลาบที่ผมทำเองนะก็หลักๆก็มีนะครับเป็นสูตรผมเองนะครับมี ตะไคร้นะครับ มะแขวนนะฮะขาดไม่ได้นะครับมะแขวน แล้วก็มีข่าพริกนะฮะหลักๆดีปรีนะฮะ แล้วอีกอย่างนี่เก็บเป็นความลับก่อน ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไป2ช้อน3ช้อนว่านไป นะฮะ อันนี้ก็เป็นหอมนะฮะ กระเทียมนะฮะ บ้านผมเรียกหอมคั่วครับ ใส่เข้าไป นะฮะ แป้งนัวนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ สูตรทั้งร้านนะฮะ ไม่ใช้น้ำปลานะครับเกลือครับเพราะมันจะคาว มันจะกันคาวนะฮะ นิดหน่อยพอเดี๋ยวมันจะเค็ม
นิดหน่อยเกือบ2ช้อนเลยนะเชฟ
ช้อนนิดหน่อยคนเข้าไป วิธีคนนะฮะมันต้องแบบนี้นะฮะ ต้องนิดหน่อยนะ คลุกให้เข้ากัน นี่ ขยี้นะครับบดเข้าไป ดันเข้าไปดันเข้าไป ต้องหมุนกะละมังนะฮะ ถ้าไม่หมุนกะละมังมันไม่ใช่ลาบนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ใส่ผักเข้าไป
อันนี้ประสบการณ์ทำอาหารมากี่ปีครับเชฟ
โอ้ยตั้งแต่เป็นเณรแล้วฮะ ไม่ต่ำกว่า20 กว่าปีแล้วฮะ
แล้วเชฟเคยเป็นเณรที่ไหนมาก่อนครับ
โอ้โหแถวบ้านนอกนะฮะ หลวงพ่อใช้ทำกับข้าวครับจุดเริ่มต้น ก็เริ่มหัดมา
แล้วอยู่วัดไม่มีญาติโยมมาถวายกับข้าวแล้วต้องไปต้องทำกับข้าวกินเองครับ
โอ้ยวัดบ้านนอกกันเนาะโอ้ย กว่าจะได้กินข้าวมื้อนี่ต้องทำงานหนักนะครับแลกทานข้าวนะครับอยู่วัดบ้านนอกนี่ก็เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราก็ทำการเดี๋ยวทำการคั่วนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าลาบคั่วนะครับ
อ๋อลาบคั่ว
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน
วัตถุดิบทุกอย่างนะครับ เราทำขึ้นมาเองนะครับบอกเลยว่าเครื่องเทศเน้นๆนะครับ ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้ ก็เสร็จแล้วนะครับ
เราก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับอย่าใส่เยอะนะฮะ มันจะเลี่ยนนะฮะ รอน้ำมันร้อนแป๊บนะฮะ
ลง
โอเค วิธีการผัดนะฮะเราก็จะใส่น้ำให้มันคลุกคลิกนิดหน่อยนะฮะไม่งั้นมันจะแห้งไปนะถ้าคนชอบแบบแห้งๆก็แบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนี่ขอมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนะครับเวลาราดข้าวมันจะอร่อยเนาะ ล้ำขนาดบ้านผมนี่เหมาะแตะเหมาะว่าอะไรไปห้องนะครับ นะฮะดูสีสันนะฮะมันจะออกมาตามนี้นะฮะ วิธีการคั่วนะอย่าสุกเกินไปนะฮะ รสชาติของเนื้อมันจะหายไปนะฮะ เอาพอดีพอดีนะฮะ มันจะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวดูกัน อยู่ในจานนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค อันนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลาบคั่วบ้านผมนะทางเหนือนะฮะดูวิธีการกินนะฮะ มันต้องมีเครื่องเคียงนะฮะมีกรอบนะฮะ
เดี๋ยวมีเครื่องเคียงอะไรบ้าง
มีใบมะกรูดทอดกรอบนะก็เรามีขิงนะครับ ขิงหอมขาวนะครับทอดกรอบนะครับ ขาดไม่ได้ก็หอมแดงนะฮะหรือหอมแขก ลองดูนะฮะชิมเป็นยังไง น้ำจะลำว่าเหมาะ เหมาะเหมาะเหมาะ